พาเพื่อนมาเบิ่งน้ำตกครับบัดนี้ครับ น้ำตกเพียงดิน บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยครับ
ลงไปข้างล่างบ่
ไปสิ พ่อ
เดี๋ยวดูข้างล่างกันครับ ข้างล่างโอ้โห ร่มรื่นมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศดีมากๆเลย ก็มีบันไดลงไปเรื่อยๆครับจนถึงนู่นเลยครับ โอ้ยปวดแข้งปวดขาเด้
เปลี่ยนกันเอาเปลี่ยนกันเอา ไม่จะทำอะไร โอ้ยน้องเอาอันนี้ก็เอา
เอาไหม
อันนี้เอาอันนี้เอา
ฮะ
เอาเอาเอา
สร้างพ่อลูกบ่เหรอ ขนคิงลูกปูเอ้ยสร้างพ่อลูก พ่อลูกสร้างน้อยสร้างใหญ่
อันนี้เราก็จะเดินขึ้นไปนะครับ ทางลาดชันมากเลยครับผม
ย้อนไป
ซิยอน
ขึ้นข้างหน้าก็ได้
ทำไมครับ
เป็นเทคนิคถ้าผู้ใดขึ้นข้างหน้านี่สิวินหัวเลย
เทคนิคจะมาตัวเขาหลาย
เขาต้องเดินกลับหลังเพื่อจะย้อนไปทางเก่า
เหรอ
แมน
<laughs> คิดตัวคอยละเจ้า
ผู้ใดมาต้องลองเด้อ ผู้ใดมาต้องลอง
ฮะ ต้องร้องเตี่ย
บ่ปวดขาบ่วิน
บ่ เตี่ย ว่าสั้นเตี่ย
เออ ผู้ใดมาต้องลองสูตรนี่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเพื่อนๆครับ น้ำตกเพียงดิน จังหวัดเลยนะครับเพื่อนๆครับ มีโอกาสคงได้มาใหม่ครับ บรรยากาศดีมากๆเลย